รหัส สองจุดสี่จุดสี่หนึ่ง ข้อ หนึ่งศูนย์สี่ มีคะแนน สอง คะแนน
Für welche Fahrzeuge ist das Befahren einer so beschilderten Straße verboten?
คำถามก็คือว่า welche Fahrzeuge รถชนิดใด ยานพาหนะชนิดใด ist das befahren นะคะ ในกรณีที่จะขับเนาะ einer so beschilderten Straße verboten ถนนที่มีป้ายที่เรากำลังเจอเนี่ยนะคะ คือการห้ามใช้ verboten สรุปก็คือถ้าถนนเส้นนั้นมีป้ายอันนี้ติดอยู่นะคะ จะจำกัดการใช้ถนนเส้นนี้จากยานพาหนะชนิดใดนั่นเอง ภาพที่เรากำลังเจอเป็นรูปวงกลม ป้ายวงกลมขอบสีแดง ข้างในมีลักษณะเหมือนล้อซ้ายและขวา ตรงกลางมีจุดดำๆนะคะ ลูกศรชี้บอกว่า สอง ตัน โอเคค่ะ นะคะ ถ้าเราเจอป้ายนี้ในถนนเส้นนั้น รถชนิดใด ยานพาหนะชนิดใดที่ห้ามใช้นั่นเอง เรามาดูข้อหนึ่ง เขาบอกว่า
Für Fahrzeuge, deren zulässige Gesamtmasse
สำหรับยานพาหนะที่มีน้ำหนักทั้งหมดนะคะ มวลรวมทั้งหมดเลยนะ ทั้งคันเลยนะ
zwei Tonnen nicht überschreitet.
ที่ไม่เกิน สอง ตัน ถูกไหม ถ้ารถไม่เกิน สอง ตัน ห้ามใช้ถนนเส้นนี้ ต่อมาข้อที่สอง
Für Fahrzeuge, deren tatsächliche Achslast zwei Tonnen überschreitet.
คำว่า über ก็คือเกินนะคะ เกินที่จำกัดนั่นเอง สอง ตัน ข้อสองเขาบอกว่าป้ายนี้จำกัดห้าม สำหรับยานพาหนะที่น้ำหนักจริงตรงเพลาเนี่ย เกิน สอง ตันคือห้ามเข้า ถูกไหม ต่อมาข้อที่สาม
Für Fahrzeuge, deren zulässige Achslast zwei Tonnen überschreitet.
ก็คือสำหรับยานพาหนะที่น้ำหนัก zulässige ก็คือน้ำหนักรวมที่ได้รับอนุญาตนะ น้ำหนักที่ได้รับอนุญาตตรง ตรงเพลาอะนะคะ คือรถที่มีการอนุญาตให้น้ำหนักตรงเพลาเนี้ยนะ ที่มีน้ำหนักเกิน สอง ตันได้ ข้อสามเขาบอกว่าป้ายนี้ห้ามรถที่ได้รับอนุญาต ให้ตรงเพลาเนี่ยบรรทุกได้เกินสองตันเนี่ยนะคะ ห้ามเข้าถูกไหม ทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ป้ายที่คุณกำลังเจอนะ ถ้าถนนเส้นนั้นมีป้ายนี้ติดไว้นะคะ ยานพาหนะชนิดใดที่ห้ามเข้า verboten นะคะหนึ่งเขาบอกว่าสำหรับยานพาหนะที่มีน้ำหนักทั้งหมดนะคะ Gesamtmasse นะทั้งหมดไม่เกินสองตัน ถูกไหม ข้อสองเขาบอกว่าสำหรับยานพาหนะที่น้ำหนักตรงเพลาเนี่ยน้ำหนักความเป็นจริงนะตอนนั้นเนี่ยเกินสองตันห้ามเข้า ถูกไหม ต่อมาข้อที่สามสำหรับยานพาหนะที่น้ำหนักที่ได้รับอนุญาตบรรทุกตรงเพลาเนี่ยเกินสองตันคือห้ามเข้า โอเคค่ะ ให้เวลาคิดสามวินาทีนะคะ ข้อใดถูกต้อง เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสองนั่นเอง สำหรับข้อนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ จะจำกัดกับรถที่มีน้ำหนักความเป็นจริงณตอนนั้นเนี่ยบรรทุกตรงเพลาเนี่ยเกินสองตันนะ แต่ถ้าวันนั้นรถคุณบรรทุกไม่เกินสองตันเนี่ยคุณสามารถวิ่งได้ เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยถ้ารถคุณบรรทุกเกินสองตัน แปลว่าห้ามเข้านะคะ โอเคค่ะ สรุปข้อสองถูกต้องคือน้ำหนักความเป็นจริงตรงเพลาวันนั้นถ้าเกินสองตัน คุณห้ามใช้ถนนเส้นนี้นั่นเอง คำตอบที่สองถูกต้องค่ะ